ตอบคำถามนี้นะไส้กรองของท่อไอเสียรถยนต์ก่อนจะถูกบรรจุใส่กับเปลือกท่อไอเสียน่ะเขาจะต้องมีวัสดุห่อหุ้มผิวชั้นนอกของเขาก่อนนะคะวัสดุตัวนั้นน่ะก็จะมีทั้งหมดสามอย่างนะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอย่างแรกที่เจจะให้ดูก็คือว่าใยสแตนเลสแบบนี้ห่อหุ้มนะอย่างที่สองที่เจจะให้ดูก็คือใยสำลีห่อหุ้มแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยสำคัญมากเราจะเรียกว่าเป็นใยแก้วนะคะซึ่งใยแก้วก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีเกล็ดเล็กๆเหลี่ยมมาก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 เหลี่ยมเหลี่ยมมากมากแบบนี้นะคะซึ่งหลายคนคิดว่าใยแก้วตัวนี้นะคะมีแร่มีทองคำขาวก็มักจะเอาไปขยี้ขยายผสมใส่กับไส้กรองนะคะซึ่งแท้ที่จริงแล้ววัสดุทั้งสามอย่างที่เจเล่าให้มาเนี่ยไม่มีทองคำขาวแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะยิ่งใยแก้วแบบนี้นะพวกเราไปสัมผัสขยี้ขยายมากๆๆๆเข้าเนี่ยมันจะผิวมันจะไปสัมผัสกับใยแก้วตัวนี้ก็จะเกิดความคันนะคะความคันตัวนี้วิ่งเข้าสู่ผิวหนังชั้นสองชั้นสามเรานะต่อให้เราอาบน้ำสามน้ำสี่น้ำนะความคันก็ยังคงอยู่ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ